วันนี้ขออีกคลิปหนึ่งนะคะ คุณแม่ คุณพี่ แล้วก็คุณป้า พี่ๆ FC ทุกคนอีกแล้วค่ะ อีกคลิปหนึ่งนะคะ ขออีกคลิปหนึ่งนะคะ คลิปนี้เป็นผ้าโฮลราชินีผ้าไหมของสุรินทร์เองค่ะ ซึ่งโฮลตัวนี้เป็นออกเฉดแดงนะคะ แล้วก็มีริมแดงอยู่ประมาณนิ้วหนึ่งทั้งบนทั้งล่างค่ะ ทีเนี้ยก็อย่างที่บอกว่าเป็นผ้าที่ เป็นไหมบ้านนะคะ พุ่งยืนค่ะ แล้วก็เป็นการทอที่ ดูนะคะ เป็นการทอที่ประณีตเลยค่ะ แล้วก็ผืนนี้เนี่ยแจ็คน่ะยังไม่ได้อาบน้ำยา ยังไม่ได้เย็บเก็บริมนะคะ ก็เลยเหมือนกับแบบจะออกทื่อๆนิดนึงอะค่ะ แต่จริงๆแล้วอะไหมบ้านพุ่งยืนน่ะ จะเป็นอะไรที่แบบพอเรา อาบน้ำยาเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็จะเป็นผ้าที่นิ่มแล้วก็หนานะคะ แล้วผืนนี้ก็มีเจือยด้วยนะคะ มีเจือยซ้ายด้านหน้าด้านหลัง ซ้ายขวาเงี้ยค่ะนะคะ แล้วก็ที่เห็นชัดเด่นนะคะ ก็จะมีตรงลายสีเขียวแนวขนานนะคะ จะมีคล้ายๆเชิงอะค่ะ เชิงเขียว ล่างแล้วก็เชิงเขียวบนนะคะ ซึ่งเป็นแนวขนานอยู่ ตัวนี้เป็นผ้าสามตะกอนะคะ ทอสามตะกอ แล้วก็จะเห็นสีเขียวเห็นไหมคะ เขียวแนวขนานยาว คือถ้าจะมองก็จะเป็นลักษณะของเชิงล่างและก็เชิงบนนะคะ ซึ่งก็ ไหมบ้านแท้แท้แท้พุ่งยืนเนี่ย ของผืนนี้นะคะ ก็ราคาก็จับต้องได้นะคะ ก็อยากให้พี่ๆอยากได้ ครอบครองอะค่ะ เพราะว่าเป็นไหมบ้านซึ่งก็ บางทีก็หายากหน่อยอะเนาะ ไหมบ้านทั้งพุ่งทั้งยืนอย่างเงี้ยค่ะ แต่ก็ในเรื่องเฉดสีก็อยู่ที่ว่า ความพอใจของพี่ๆอีกทีหนึ่งว่าเฉดสีนี้จะพอใจไหมคะ จะถูกใจไหมคะ คือถ้าเกิดถูกใจก็ ทักทายได้เลยค่ะนะคะ แจ็คก็ จะ เตรียมอาบน้ำยาแล้วก็เย็บเก็บริมเอาไว้ให้เรียบร้อยเลยอะค่ะนะคะ จุยสวยนะคะ เห็นไหมคะ สวยงามค่ะ พี่ๆที่อยากได้ไหมโฮลนะคะ ไหมโฮล แล้วก็ไหมบ้านพุ่งยืนผืนนี้เลยค่ะนะคะ